พอมาแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คุยตอนใหญ่เอ้ยกินครับพี่น้องครับ พี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องไปลักบักม่วงวัดกินพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่บักม่วงบักม่วงพี่น้องเอ้ยนะครับตอนแรกนี่ดกดกพี่น้องบักม่วงนี่มันพันเอียงผมบ่แน่ใจคือกันพี่น้องครับมันสิใหญ่กว่าบักม่วงเบานิดนึงพี่น้องแต่หน่วยใหญ่กว่าบักม่วงน้อยบ้านเฮาเนาะแม่นบ่แม่บาทนะครับ
อืม
ตอนแรกนี่ดกดก
พอๆกันแหละ
ตอนแรกนี่ดกแข้งพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังดกอยู่นะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลักกิน วอลินวอลินวอหยอกพี่น้องนะครับผม บักม่วงต้นนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสเพิ่นอนุญาตให้กินได้นะครับก็แบ่งปันกันกินเนาะนะครับผมก็เอาไปกินหลายแล้วล่ะนะครับแล้วก็สร้างที่เพิ่นเป็นสร้างกำแพงแก้วที่เพิ่นเฮ็ดลายไทยอยู่นี่นะครับก็หลายคนนะครับเพิ่นก็เอาไปกินอยู่นะครับก็ แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่ยังดกอยู่นะครับพี่น้อง บอกมาแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คุยตอนใหญ่โอ้ยกินครับพี่น้องครับพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดพี่น้องอยากบ่พี่น้องนะครับถ้าอยากนะครับผมเม่นมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมสิส่งไปให้นะครับเดี๋ยวส่งทางบลูทูธไปให้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะส่งทิปไปให้เนาะนะครับผม มื้อนี้กะสิย้ายวัดแล้วนะพี่น้องนะแล้วก็ ก็เลยว่าเอ๊ะ ขึ้นไปตุนไว้จักหน่อยก่อนนะนะครับตุนไปจักกระสอบก่อนนะครับพี่น้องอ่ะเว้าหลายยายห่างพี่น้องบอกไปต่อความยาวสาวความยืดนะครับหิวแล้วนะครับน้ำลายไหลแล้วไปพี่น้องนะครับไปขึ้นเอาจากสามกระสอบนะครับ เบิ่งพี่น้องเห็นบ่พี่น้องยังเหลือหลายอยู่ครับยังดกอยู่นะครับผมนะฮะ บ่แน่ใจว่ามันพันธุ์อีหยังนะครับผมแต่ว่าเอาไปเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานหรือว่าเอาไปดองเนี่ยครับแซ่บพี่น้อง นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาดีกว่านะครับผมไปพี่น้องครับ